สวัสดีครับ มามามาพบกันกับช่องสำราญบ้านนา อ่า กับข้าวกับปลาแซ่บๆคือเก่าเด้อตามสไตล์สำราญบ้านนาเลย ใครชอบใครไม่ชอบก็ ใช้คำว่าติอาจจะโหดร้ายนะ จะบอก ไม่ชอบน้องตรงนี้ติได้ก็ก็ ก็ไม่ว่ากัน <coughs> อันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรก็โอเคว่าไปก็ คุยกันได้ครับเนี่ย อ้าวพอแล้วขี้ขี้บ่น <laughs> อ่ากับข้าวก็จะมีข้าวเหนียวมีน้ำพริกแจ่ว อันนี้เป็นผักลวก สีสันมันอาจจะดู ปวกเปียกหน่อย แต่ว่ารับรองว่าแซ่บ อันนี้เป็นแม่บทมาเลยหัวแม่บทมาเลย ก็มาดิครับ อืม ปลานิลตัวหนึ่ง ไข่ สองใบสามใบสามใบ แล้วก็จะมีแหนมอีกสิบบาทอืมแซ่บแซ่บ ไม่รู้แซ่บใครไม่รู้ แต่มั่นใจว่าแซ่บผมแน่นอน สีสันหน้าตากะสิประมาณนี้อ่า นี่ครับ บุ้ง กินกระเจียว กับข้าวเหนียวอืม โอเคนะครับขอบคุณมากๆ